ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตะวันเนี่ยจะมารีวิวส่งกรองให้กับคุณลูกค้าค่ะ ที่มีการสั่งตัวกรอง Jebao สองศูนย์สี่ เข้ามานะคะ พร้อมกับมีเดียสีถุงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ากรองตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้างนะคะอ่ะเจ้ากรอง Jebao สองศูนย์สี่ ตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับตู้ที่มีขนาด สามสิบหกถึงสี่สิบแปด นิ้วค่ะ โดยตัวนี้จะมี flow rate อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะคะอ่าหลังจากที่ได้กรองแล้วนะคะอ่าเวลาที่ถอดออกมาค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ชั้นถาดด้วยกันนะคะ โดยถ้าเป็นถาดชั้นล่างสุดนะคะ เขาก็จะมียาง O-ring แบบนี้ค่ะนะคะ ตัวยาง O-ring ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการกั้นระหว่างน้ำที่ยังไม่ได้กรองกับกรองแล้วออกจากกันนะคะ ไม่ให้มาปนกันค่ะ ทีนี้นะคะก็อ่ะใส่ในส่วนของมีเดียหนึ่งถุงกับกับหนึ่งชั้นถาดได้เลยนะคะ หรืออาจจะมากกว่าหนึ่งถุงประมาณถุงนิดๆก็ได้ค่ะ ให้มันเอ่อเต็มในส่วนของชั้นถาดนะคะอ่ะหลังจากใส่เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยประกอบลงไปได้เลยนะคะ เวลาเวลาที่เราประกอบเนี่ยท่อจะต้องตรงกันด้วยนะคะ วิธีที่จะทำให้รู้ว่าตัวท่อส่งน้ำอะค่ะ ตรงกันหรือยังนะคะ ให้เราเนี่ยเอาน้ำเอานิ้วนะคะจิ้มลงไปข้างในนะคะ แบบนี้นะคะ ให้มันสัมผัสกับตัวยาง ให้มันสัมผัสกับตัวยางตัวนี้นะคะ มันจะทำให้เราแบบอ่ะรู้ได้ว่าตอนนี้นะคะ ตัวชั้นถาดเนี่ยตรงกันหรือยังนะคะโอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของชั้นบนสุดเนี่ยก็จะมีเอ่อในในชุดกรองอะค่ะ เขาจะมีแถมใยแก้วมาให้อยู่แล้วนะคะ แบบนี้ เวลาที่เราใช้งานไปสักประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ก็ให้ทำการเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะคะ ทีเนี้ยในส่วนของชั้นบนสุดตะวันแนะนำว่าให้ใส่ตัว ceramic ring ลงไปค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้น้ำเนี่ยเกิดการไหลเวียนได้สะดวกนะคะอ่ะชั้นบนก็จะเป็น ceramic ring ค่ะ ส่วนชั้นล่างเราก็ใส่เป็นตัว pumice ball หรือว่า ceramic ball ได้เลยนะคะโอเคค่ะ ในส่วนของชั้นชั้นบนสุดนะคะ ตัวนี้ให้เราใส่แบบหงายขึ้นนะคะ แบบนี้หลังจากที่เราใส่มีเดียแล้วก็ชั้นถาดเสร็จแล้วนะคะ ให้เอาตัว power head เนี่ยมาปิดได้เลยนะคะ โดยจะต้องทำให้ตัวชั้นท่อส่งน้ำเนี่ยตรงกันทั้งหมดด้วยนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ เราก็ทำการประกอบได้เลย แล้วก็ทีนี้นะคะตัว Jebao สองศูนย์สี่ นะคะ ตรงท่อนะคะ inflow กับ outflow เนี่ยเขาจะมีบอกอย่างชัดเจนค่ะว่าตรงนี้เป็น in นะคะ ตรงนี้เป็น out แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเนี้ยจะมีปั๊มน้ำให้ด้วยค่ะ ไม่ต้องการลักน้ำเอาเองนะคะ อ่ะ แล้วก็ทำการประกอบตัวนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่เอาดันลงไปค่ะ ให้ตรงล็อกเท่านี้เองนะคะ อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวกรองรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถทำการหลีน้ำได้ด้วยนะคะ วิธีการหลีน้ำนะคะ ให้เราเนี่ยทำการหมุนไปทางซ้ายนะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นการปิดน้ำค่ะ หรือถ้าเราอยากจะเปิดน้ำก็หมุนไปทางขวานะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าจะหลีก็หมุนไปทางซ้ายนิดนึงก็ได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดวาล์วน้ำนะคะ แบบนี้ โอเคค่ะ เท่านี้เองนะคะ แล้วก็สามารถนำตัวสายยางนะคะ มาประกอบกับท่อ in inflow กับ outflow ได้เลยค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทางคุณลูกค้ามากนะคะ ที่มีการสั่งกรอง Jebao สองศูนย์สี่ กับตะวันเข้ามาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตะวันจัดส่งให้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ